สวัสดีไม่อะไรใช่ไหมครับอ้อโหเธอสวยอะไรเบอร์นะั้นน่ะอ๋อวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลยฉันสวยและก็สดมากสวัสดีนะหนุ่มๆเป็นยังไงกันบ้าง <S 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 รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลยรู้สึกกระปรี้กระเป๋่าเหมือนเด็กแต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะหนุนม่มๆใจยเย็นก่อนสิฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วคะ่ะบอกทางฉันได้ไหมคะอ๋อมีคนล้มตรงนั้นน่ะช่างเถฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะสวัสดีดแดน hey, <Dad. S 1> น่าย,ยาเห็นอะไรมั้ยแต่ชอบมันหรือเปล่าใช้ใชมันคืนอนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไงบอกมันจะไม่นายดีขดึ้นเรา็วนี้นะว้า <c oughs> อะไรกันนะไม่อยากจะเชื่อเลยหลอกลวงกันนี่ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า hey, <Dad. S 1> เป็นวันดีๆในการทำงานห<อ>ยุดก่อนเอาสัตว์เลี้ยงไปไหนที่นีนคลองบ้านนักสาวน้อยล้วแม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพอะง้นฝากตายไว้ตรงนี้ก่อน แย่มามันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะแล้วเธอเป็นอะไรมาอะไรกันห้ามจะเดินเข้าไปงั้นเหรอแล้วจะทำยังไงกับสตีวี่อ่ะนัสัตว์เลี้ยงของฉันบางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้นไม่มันเจ็บมากอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วโอ้ออเดีย oh, ฉันจะแก้ถามว่าเป็นตาบอดแล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานนักนํำทางตอนนี้มาทดสอบกัน เออสวัสดีฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นจริงๆนะเอ๊ะใครอยู่ฉันการนายเป็นไข่โอเคโอ้นายตาบอดหลองร้องั้นผ่านไปได้รู้สึกแย่จังเลยโอ้ลูกบอลหล่นนะหยุดเดอะสตีวี่ไม่นะเด็กนี่ใสเสียพอกันที่สตีวี่แจัดการนายเดิมนี้เดิวนี้จะไม่มีขนมเขาหายไปไหนแล้วถากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขาหยุดนะพอทีแล้วเข้าแล้วเข้าสำเร็จพวกนายมองเห็นได้อย่างไงออกไปจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับมมาของนายตั้งทำภาษาตรงนี้สักหน่อยโอ้สวัสดีครับมีลูกน้อยมาด้วยเหรอนะ่ารักจังเลยพาม,มีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะเดี๋ยวนี้สิมาดูกันเดี๋ยวก่อนนะเขนานอนอยู่อ๋อไม่นะใสไปแล้วใช่ในนั้นไม่สนุกอยู่ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะ แต่ฉันก็การอยู่คนเดียว่ปไปไม่ได้จริงๆหรอหฉันไปกับมันนะ่ะ<ด>เข้าใจแล้วคือก็นได้คุณจะไม่เห็นเราอีกแต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย <c oughs> หยุดนะเธอจะไปไหนกันดี๋ยวกอนน้ำมันหนูตะพาช่ไหมหยุด <c oughs> เลยส่งมาเดี๋ยวนี้เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลยงเข้ามาเ <c oughs> สียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างก่เองเธอจะไม่คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้วถ้ามาสัตว์ไปงั้นเหรอฉันทำมันทุกอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีมรลาสัที่น่ารักของฉันนะเพราะในคณะถักต่ดจะน่วมเลยแต่เขาทำให้ฉันได้อะไรดีๆได้แล้วจะ,จะพันผ้าพันแผ,นแผนลรอบหัวแล้ววางความแรสับไว้ปตรงนี้และผ้ววรวพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นนอนอ๋อเจ็บจังเลยเจ็บจังสวัสดีครับทำอไะไรมาโอ้โหหัวปวดขนาดนี้ฉันเคยเห็นแต่ในกระตูนน,นี่เข้าไปได้แล้ว อ๋อปวดหัวจังเลยสวัสดีค่ะคุณย่า <c oughs> คิดว่าหหวหนุปุป่นนั่นเหรอทุกคนเชื่อสนิทเลยแต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันตั้งหากมันคือมแมลงสาบน่ารักมากๆฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้มนันทำให้ฉันดีขึ้น <c oughs> คุณย่าจะไปไหนคะมันไม่เป็นอันตรายนะ <c oughs> สวัสดีคุณพยาบาลผมมาเช็ดแผละแล้วมีเพื่อนมัด้วยเอาเสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัช้นเลยถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพบาลน,นี้เด็ดขาดนี่มันใจร้ายมากอะไรนะห้ามเสนนียงเข้าไปเหรอแล้วป้าของฉันล่ะ้อเคเรยสึกอย่างแล้วอ๋อจริงด้วยฉันเอาไดเดียจจรจงๆได้ถ้าเทปปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้แต่พวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอนเขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วยแต่ฉันจะแก้มเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือเอาไปแขวนไว้ตึงนี้ และจากนั้นก็ไปร้องกันโอ้สวัสดีค่ะฉันรู้สึกแย่จังเลยอ่ะอะไรกันเนี่ยนักหลงสารจังเข้าไปได้สวัสดีค่ะคุณปูฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะและฉันน้ำปังของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วยตอนนี้แย่พวกมันกลับไปที่ที่คค่อยกันโอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆต้องดื่มน้ำสักหน่อยโอ้นี่มาอะไรแปลกๆอ่ะพระเจ้าฉันดื่มปากเข้าไปจริงๆเหรอแย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ทีนี้มีอนุญาตนำสัญเลงเข้ามานะน่าขยันขีเหร่พระเจ้านี่มาอะไรกันเนี่ยเธอพาตัวอะไรเข,ข้ามาในโรงพยาบาลเธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัว์อยู่ข้างๆนะไม่ใช่ตรงนี้นี่ไปโรงพยาบาลสำหรับคนฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วฉันต้องการไวอะหนคนฉันใ้นั้นด้วยฉันไม่เดีย้ยเธอฉลาดมากใช่ไหมงั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบ,บายอากาศนะเหมือนใส่รับไงสวัสดีค่ะ<อ>ฉันไม่มีสเลงจริงนะ มีอะไรอยู่ใต้มวงหรือเปลาไม่มีอะไรเลยนะคะอ้าและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอมิงโกมาดูการชิสเหรอเธอมาทำไมเนี่ย oh, <wow. S 1> มีรูด,ด้วย mm hmm. แปลจังเลยที่เธอกินมันนะโอเคเอาละไม่เป็นสัตว์ก็ผ่านไปได้ <Go. S 1> Thank you สวัสดีฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนม่นของเธอนะ <Hello. S 1> รอแป๊บ <Okay. S 1> นะฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอามีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะมาเอาชีสแล้วเธอฉลาดจริงๆมาคนเดียวก็ได้แถมมาถูกห้องด้วยสดยอะกินชีสเยอะๆใกล้จะเปลี่ยนการของฉันสักทีหยุดก่อนนะไม่อนุญ,ญาตให้ฮมสัเลีกยงเข้ามาและแฮสเตอร์ก็เป็นสัญลักษณหน้าขนฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน <What? S 1> อะไรนะห้ามอาสัเลีกยงเข้าไปเหรอถอยท้าก็ห้ามสิฝันอรชัดๆต้องทำสักอย่างแล้วเบสซี่ของฉันต้องประกัศฉันด้วยนะ โอ้ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้แต่ oh. พูดถูกก็คือมอกับรถเข็นเราต้องแอบไปเอายิบชุนแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆซ่อนหายท่ากไว้ตรงนี้แล้วก็ปิดด้วยจ๊อกแล้วไปกันเลยเอาชุดปิดด้วยโอ้เธออีกแล้วเหรอวันนี้เรามีอะไรกิน <you> มันคืออะไรนะเ oh. อ้ยโจ๊กเหรอน่าเกข oh. ี้แยงฉันจะกินขนม s <S เอาไป <Thank you. S 1> คนไข้ดีกว่า โอ้สำเร็จ oh. ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะเดี๋ยวฉันสั่งอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็วนี่คือ,อยาที่ดีที่สุดกินให้อร่อยเลยนะ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เองฉันคิดถึงเธอมกากเลยโอย้ในนี้ร้อนจังเลยหยุดก่อนเธอจะไปไหนห้ามนะเต่าเหรอแปลกมากส่งมาเลยถึงท้าไปได้เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ อะไรนะห้ามสดงเข้าไปเหรอแต่ปัสสาไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะเราเรียกจากการไม่ไ,ได้นักเคสอย่างแล้วจริงด้วยฉันต้องการซอดมันปัสสานั่งอยู่บนหวัวของฉันก่อนนะเราซอดเธอไว้ใต้มมว <h> และก็มีผ้าพันคอด้วยเยี่ยมเท่านี้ก็แอบไปกันได้แกงถามว่าเป็นไข้วัด หนาจังเลยฉันอุฐมนตรมตั้ง39.9เน้้สวัสดีคค่ะคุณพยาบาลฉันต้องการหมอด่วนเลยไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัดแ h มันเข้าไปเลยเธอไม่มีสัตว์จริงๆแต่วันนี้หลายความพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ <L shapes> เดี๋ยวก่อนนะมีกินไก่ยังวันโหกันเธอได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้ทำไมทั้งทำตัวแบบนี้ในกักของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหมมาดูกันว่าฉันได้อะไรเออโฮช็อกเลตใส่อะไรแต่ว่าละลายแล้วเราจะทำยังไงกับมันดีอ่ะเธอหอร้อนเรากันไปนะฟิบี้แต่ฉันเล่นอะไรเจ๋งๆได้แล้วเมื่อไม่นานมนี้ฉันเห็นไลฟ์แพทที่ติ๊กต็อกการว่ารูปด้วยช็อกเลตงั้นมาลองกันเลยช็อกเลตอร่อยจังเลยตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจอ๋อใช่น่ากินมากโ ิเตอนนี้ถ้าเปิดฝาได้แล้วล่ะไ,ได้เลยฉันได้ช็อกแลตแท่งแบบแช่แข็งแต่แบบนี้ก็ดีกว่านะเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกท้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน <c oughs> กลิ่นหอมมาก <c oughs> อาเจ็บจังเลยแล้วเข้าสิหักสิช็อกแลตนอกแกนช็อกแลตแท่งนี้อยากให้ฉันกินนะมันไม่หักเลยซึกงนิด หลอดสลอนเลียแล้วกันอืมอร่อยจังเธอนี่แปลกจริงๆฟิบบี้มันดูดีกว่าวันจั๊ว่าเราชิมแล้วด,ด้วอะไรอีกดูสิมันคือแมวเหมีวยวแสนน่ารักไม่ใช่แค่สวยง,งามเท่านั้นแต่ยังอะไรกันย,ยัยอร่อยจังส่วนเพอก็เลยชิมแล้วต่อไปนะเก่อนลันจา้าสามสองหนึ่งอ๋อโหมันคือบะหมี่จีนฉันได้แบบแช่แข็งเอะทำไมชอบไล่แบบนี้มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยฉันก็มาลองกันฉันชอบบะหมี่จีนมาอร่อยมากโออแต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วยโอ๊ยๆๆเผ็ดจังเลยบีบี้ช่วยฉันด้วยทำาไมสักอย่างสิจริงด้วยฉันสามารถไลบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดแรงของเธอเส๋งจังนี่แหละที่ฉันต้องการอร่อยจังเลยขอบคุณน้เจนได้ช่วยบะหมี่ให้นะ เฮ้ยทีนั่มันอร่อยมากแล้วใครจะเปิดก่อนดิดูนสิฉันเป็นคนแรกอโหฉันได้พิซซ่าสิ่งพิเลยแถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วยดูน้่กินแล้วก็ไม่กลิ่นหอมอร่อยต้องลองเดี๋ยวนี้อโอเธอเนี่ม oh, ีชีสยืดๆด้วยเจนเธอน่าจะลองเหมือนกันนะแต่มไม่ใช่ของฉันเปิดฝาเธอเร็วเข้าเปิดได้มาดูกันดีกวป่าว่าฉันได้อะไรอะ อาหารฉันได้พิซซ่าเหมือนกันแต่ของฉันมันหูแช่แข็งแยะที่สุดไม่มีชีสยืดด้วยแฉันไม่สัมไมคกันมันดีทำไงดีเนี่ยบีบีฉันอยากกินพิซซ่าอรอยแต่ว่าฉันมีน้ำแข็งอะันเดแล้วต้องทำยังไงเอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเองแล้วฉันจะปิดปากให้เธอโอเยมันได้ผลแลวเธอคิดว่าไงบีบีขอบคุณนันได้ช่วยมาอะไรมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะอะไรนะไม่จริงเอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สสยงาะแล้วล่าสุดจะไม่กินเีซ่าอ,อีกแล้วเจนจะกินเปีซ่าของฉันได้นะมันเธอร้อนและก็อร่อยมากด้วยอะไรอยู่ใต้ฝ่าของฉันกันอะไรอะ okay. แต่เล่นในลูองซ่กันเหรอเป็นได้มันเลยเดิมไม้แข่งกับฉันไม่ระโยชน์หรอกาะฉันต้องชนะแน่นนะเห็นไหมละ่ะเอาละไม่รูกันว่าเธอะไร เออฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะมันคืออะไรเนี่ยมันจูแปลกไม่เข้าใจอะแล้วถ้าได้อะไรโอเคอ๋อโหมันคือจุบปั๊บจูบหมายความว่าฉันได้ออมยิ้มที่อะไรแล้วฉันชอบดีจริงๆจุบป๊บจูบน่ากินจังอืมอร่อยมากอ๋เล่นของฉันติดนะเจ็บสุเลยอ้อยอ้ยไม่นะฉันไม่อยากจะนั่นอีกแล้วฉันนี่ไอเดียจริงๆได้ฉันจะแกล้เจน แต่ตอนนี้เธอไม่ได้มองฉันใช้ลิ้นปลอมและแกล้งมันติดยิวอย่ากรู้จังว่าเธอทำยังไงเอาล่ะฉันพร้อมแล้วเจนเจนช่วยฉันด้วยแล่วขอฉันติดอยู่กับออมยิ้มนะอย่าฉันจะช่วยเธอเองเพิ่มฉนหนึ่งหูสำเร็จเฮ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะลิ้นปลอมก็หล่อกมนตลกกันเลยเอาล่ะมาลองอีกมือของฉันกันดีกว่าดูไหมว่าฉันทำอะไรหาเราจิ้คาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋งโอ้ยเจ๋งไเลยเขาต้องการอะไรไม่แปลกหรอกนะทัาแบมของฉันคนเดียวมาเปิดยิ่ชุบกันเถอะใค่ฉันั้นได้เปิดก่อนง่ายมากฉันชนนะนี่มือนะออ้าวฉันได้น้ำแกงแล้วมันก็ร้อนด้วยใช่เห็นไหมล่ะนันเกงร้อนๆถึงจะอร่อยโอ๊ยร้อนต้องเปอดสักหน่อยตอนนี้แหละมันลองกัน อร่อยจังเจนอย่าแต่ต้องนางแก่ของฉัดนนะดิขาดนะดูของเธอสิจน oh, <man. S 1> ได้ฉันด้วยแล้ว,วฉันต้องได้นางแก่แช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำเองกับมันดีโอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วยแค่แต่ตก็เจ็บแล้วมันกินไม่ได้เลยต้องทำมันอุ่นได้อะไรสักอย่างฟิบ oh. บี้เขอยังไม่มีผลตั้งหนึงนะ จากมันก็รอให้ลักเตะอุ่นหเปล่ามันจะพาวเร็วนะฉันไม่ได้นอนนะทีวีฟันทงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่าโอ้โหนักเตะของฉันได้ที่แล้วจริงไปเลยมาลองกันดูสิมันน่ากินแค่ไหนอร่อยมากฉันขอเลิมก่อนนะโอเคอะเย้ขอบคุณฉันได้หว่าเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะ แถมมีควันออกมาด้วยเอาเนอยออกไปก่อนตอนนี้ก็มาลองกันบางทีนอาจะอะไรก็ได้นะถ้ากดฝาได้แล้วแล้ผวผลลัพธ์สักที <c oughs> เอ,อวาวาฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อยเ <c oughs> จ๋งจิงเลยตอนนี้มาลองกันอ่ะอ่ะมันร้อนมากอะ <c oughs> ฉันลืมไปว่าหาเรานอนไม่ได้อร่อยเสมอไปโอ้ย <c oughs> ขอบคุณนะเจนเธอช่วยชิวยไว้ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้วแต่ฉันไม่ใช่ส้อมกับมีดันเป็นชิ้นเล็กๆเบาๆหน่อยแล้วก็ลอง โอ๊ยโอ๊ยเจนทำมันไรอ่ะระวัง่อยสิฉันจะพยายามทำวัคโฟให้แตกไงเออมันแข็งมากฉันไม่อยากให้ฟันหักอ่ะไม่น่ะฉันไม่ชอบเลยทั้งแข็งแล้วก็เย็นฉันว่านั่งกินวลไม้ฟักสารอร่อยดีกว่าอ๋อฉันไม่ได้เจ๋งแล้วเจนฉันจะแบ่งของไหยแทนด้วยนะมากินวัคโฟสาอร่อยด้วยกันสิเร็วเข้ามันรออยู่นะเย้มาสวัสดีตอนบ่ายของมาส่งแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะตอนนี้ก็ม่ดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้างอืม <c oughs> โอ้ไม้ถูพื้นสีชมพูสุดยอดอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากในการกำจัดยยแมงมุมออกจากบ้านแมงมุมตัวบาระมเลยอเออแบบนี้มีแค่ในหนังสยองขวัญเท่านั้นแหละเอออะไรกันเนี่ยเอาไม่นะเออ,ออเออเขายัางชั่วไอ้สุดลาดเอยตอนนี้จะ,จะขังแมงมุมไว้ในคุกที่ดูดฝนให้หมด แล้วในกล่องของฉันมีอะไรบ้างโอ้ถุงมือยางเจ๋งเลยตอนนี้กำจัดขยะออกให้หมดจากบ้านในฝันของฉันเย่แมงมุมออกไปเยี่ยมเฮเจ๋งมากโอ้าวโอ้ใช่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันว้าวพมสีชมพูนี่เหมาะกับฉันมากเลยแต่ตอนนี้ต้องใช้มันสำหรับทรผนังบ้านของฉันเอาล่ะเียมบกระดาษงั้นก็มาเริ่มโปคมสีชมพูให้ทั่วบ้านกันเลยฉันชอบสีนี้มากมากเอ้ วยงามแล้วก็หัวใจสุดน่ารักอยู่บนหลังคาด้วย ừ, ฉันว่านี่มันมาะกับฉันมากเลยต้องตัดผมสักหน่อย <นะ S 1> แต่ไม่ใช่ผมของฉันแต่เป็นที่บ้านต้องหามันต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน <c oughs> สมบนแบบเออเขากำลังทำอะไรนะโอ้ดูนี่สิพรีงก็สีฟ้าเพื่องานนี้เลย นที่สุดมันก็มีประโยชน์ที่ฉันกินพริงเกมาตลอดชีวิตและสะสมกระป๋องมาด้วยฉันเตรียมมันไว้สำหรับง,งานนี้แล้วก็ยังลิ่มมีสีฟ้าของโปรดด้วยแล้วก็อโอเลออที่หลังค่ะใช่ดูดีมากแล้วก็ทงด้วยแล้วก็เออมีอาทอะไรเนี่ยอ๋อฉันก็กาลังปอดลูกปอดไงละ่ะลูกปอดสิ่งเหล่านี้ก็ลังทบ้านของฉันมากเลยการอื่นเราต้องปอดลูกปอดให้หมดก่อน แล้วก็อันสุดท้ายแล้วโอ้ย <c oughs> เหนื่อยจังเลยโอ้ยเป็นลมเออมีอาเป็นไรไหมฉันไม่เป็นไรเจงตอนนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านของฉันแล้วมาเริ่มจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนลูกโป่งสีเหลืองทำใหฉันนึกถึงเส้นกาวยาวๆเลย <c oughs> แล้วก็พาทิพย์ด้วยโอ้ว้าว กล้วยอร่อยจึงเลยแต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ขุดลุเอาไปเลยแล้วก็เอากล้วยฝังลงไปเยี่ยมมากตอนนี้เราต้องรดน้ำว้าวต้นไม้ที่ฉันปลูกมันเจ๋งจริงๆ <Yay! S 1> ดูนี่สิกล้วยที่ฉันปลูกเองเลยน่ารักมาก เอตอนนี้ฉันต้องการเตยงอับแบบสำหรับการพักผ่อนด้วยสมุ์แบบตอนนี้ก็พักได้แล้ว <c oughs> ว้าวกุย้ย <c oughs> เพื่อนบ้านของไม่วาย <c oughs> ฉันจะพินซักอันเอ <c oughs> เออะไรนะหลบไปเลยนะ <c oughs> อย่าทำแบบนี้โอก็ได้งั้นตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับสวนหน้านบ้านของตัวเองแล้วโ <c oughs> อ้จริงด้วยฉันมีรถแข่ง all right, all right. แต่มันจะวิ่งที่ไหนละ่ะ เราต้องประกอบสนามแข่งอันใหญ่ใช่แล้วงั้นก็วิ่งเลยเจ๋งจังเลยวิ่งเร็วมากอ๋อหน้าเบิดอจังเลยของเล่นเด็กเด็กเอาละ่ะฉันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าในนี้มีชุดเครื่องมือและชิ้นส่วนของเชินชาของฉันใช่แล้วแล้วตอนนี้ก้าต้องเอามันประกอบกันแบบนี้เลย ฉันประกอบชิงช้าเสีรมจูดได้แล้วปีนคอนั่งตรงนี้นะย่ำม,มากและตอนนี้ก็ขาดกล่องจดหมายอ,อ๋อน่ารักจังเลยเอ,อ้อว,ว้าวฉันก็ดักได้กล่องจดหมายเหมือนกันนะฉันลืมแล้วต้องทำยังไงฉันต้องตกแต่งมันด้วยดอกไม้สีแดงแล้วก็พิมพ์ลายลงไปเลยน่ารักมากเออใช่แล้วเจ๋งมากฉันก็ไม่ไอเดียจำเจมเหมือนกัน มันเจอกับฮิปโปน้อยของฉันมันชื่อบ๊อบมันปกป้อนจดหมายของฉัน <Hello. S 1> สวัสดีทุกคนฉันคือแซมบรุษไปสนี่ฉันเอาจดหมายของพวกเธอมาส่งด้วยเธอมีกอ่อนจดหมายที่สดใส,สจริงๆ <c oughs> เอาไปเลย <c oughs> แล้วก็สวัสดีเดนฉันเอาจดหมายมาให้นายด้วยนะวอกว่านายจะมีความสุขเ้ยเจ็บจึงเลย <c oughs> ให้ตายเถอะเป็นกอ่อนจดหมายเดี่ยวนี้มึงงั้นฉันไม่เอามาส่งแล้วโอ้โห <c oughs> oh, oh, oh. แล้วนี่ใครเนี่ย สวยจังเลยนางฟ้าหรือเปล่านะเออ oh. เอเอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะเอนี่คือจดหมายของเธอคนสวย oh. อขอบคุณ Bye. Bye. ฉันต้องไปแล้วเจอกัน oh. ฉันไม่รู้ทำไมแต่ฉันเบิดรถนี้แล้ว <l ots> เอเอโอ้จริงด้วย ah. ฉันยังไม่ทำอะไรกันในบ้านเลย ah. เดี๋ยวเรามาสร้างห้องในฝันกัน โอ้ในนี้ว่างเปล่ามากฉันต้องการอะไรเจ๋งๆในนี้งั้นร่อนจากกำแพงสีฟ้าบนผนังมันต้องดูสมบูรณแบบตอนนี้ก็เพิ่มสีให้ท่วเจ๋งจังแล้วอะไรต่อนะจริงด้วยตรงไงตัวต่อแบบนุ่มๆม,มันเหมาะสำหรับห้องผู้ชายมาก <Yeah. S 1> สุดยอด <Nice. S 1> และตอนนี้ยังขาดของเล่นที่กำแพง แล้วมันก็อยู่นี่แล้วมีทั้งคอนและก็ปืนบลัสเตอร์โอ้มีคนเฝ้าของเล่นด้วยนะมรสีฟ้าโอเคกกบัก,กี้ด้วยลืมได้เลยใจมากดูนี่นะโลกที่เป็นหนังก็คริสตัลก็ไม่เสียหายโอ้ยระวังด้วยฉันต้องไ้ที่มุมนี้โอ้โอแล้วก็มาเพิ่มบ้านหนูน้อยแฮมสเตอร์ เจ๋งมากลหมาพบพีเจ้าหนูน้อยแฮมสเตอร์ของฉันมันจะอยูกับฉันเลยมีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยทุกอย่างพร้อมแล้วเส <Wow. S 1> งตอนนี้เราสามารถพักผ่อนและเล่นสนุกได้ <c oughs> จะเพื่อนตนัวน้อยนำาชอไหมให้ฉันในเรื่องเกม <Okay. S 1> ฉันมีทุกอย่างแล้วมีความสุขจังมันสดยอด,ดสุดๆเลย oh <my. S 1> ฉันก็อยากจัดห่อหอยฉันเหมือนเดนด้วย แต่่อนอื่นต้องทำเล็บให้เสร็จก่อนนะอ๋เล็บสีชมพูแบบนี้มันเริ่ดยิ่งกว่าใครเฮ้ยทำไมกำแพงถึงขาวขนาดนี้แบบนี้ไม่ได้อ๋อน่ารักมากต้องทาสีชมพูด้วยแล้วเป็นหัวใจหมอนเลยอ๋น่ารักใช่มบะเธอก็นด้วยโอ๋สมบูรณ์แบบอแต่พื้นยังว่างเปล่าอ่ะ มาพออพรมสีชมพูกันเถอะ <Wow. S 1> น่ารักมากก้อนแมงน่ารักน่ารักแล้วก็ไฟสวยๆก็ไม่เสียหาย <Wow. S 1> ออน่ารัก <c oughs> ฉันมีรับสีชมพูด,ด้วยแขนยาวสุดๆฮรอะแปะไว้ตรงนี้เลยและตอนนี้ก็รูปแปกฝาผาน,านังน่ารักมากเ <Yeah. S 1> ยี่ยมเลยตอนนี้ต้องมีโตัวที่มุมนี้ด้วยโอเคฉันไม่มีที่วางของเพนดี้ แล้มุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกด้วยได้แต่งหน้าให้สวยทุกวันโอ้ต้องแต่งหน้านิดหน่อยนั่นนี่มันเริ่ดมากผอมของฉันเป็นนุ่มที่สุดแล้วน้าหอมหอมคุณนใจสุดความสำเร็จดูสิเยี่ยมมากของของฉันมันสวยที่สุดเลยแมวน่ารักฉันเกียบลลยไปเลยแมวของฉันชื่อมาท้าผนังสีขาวทำให้ฉันเศร้าอะ ราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลยฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะเริ่มด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลืองืด้สว่างและสดใสมากขึ้นเทสีแล้วก็ทาด้วยลูกกิ้งฉันชอบทาสีผนังมากๆตอนนี้จะว่าดดวงอาทิตย์สดใสดูสิมันน่ารักมากแล้วก็เลืองแสงด้วยสวยงาม เดียว <You. S 2> แล้วตอนนี้เราต้องาทำทุกอย่างให้เสร็จฮะ oh. Oh. สีเหลืองสมบูรณ์แบบ <Nice. S 1> แต่ <c oughs> ฉันไม่ชอบนั่งบนพื้นเลย <c oughs> เราต้องเพิ่มอะไรนุ่มๆ <c oughs> ก็อย่างเช่นทราย <c oughs> ฉันชอบหาดทรายมากเดียว <c oughs> <You. S 2> แล้วตอนนี้ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย <c oughs> สมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้ก็กำแพงจะมีรูปน่ารักน่ารัก ฉันมีทั้งดอกไม้แล้วก็ตะเป็ดน,น้อยฮะ <c oughs> น่ารักจังเลยตัเป็ดโอ้ฉันวางของของฉันกระพูตุกตาสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลยโอ้น่ารักใช่แล้วเข้าตรงนี้แล้วก็โต๊ะที่มุมนี้ <Okay. S 1> ฉันต้องการที่นั่งด้วยเจอโอ้ของยางสีเหลืองเหมาะมากเลยโอ้ oh. ที่นี่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันอยากเล่นอคุณเล่เล่ด,ด้วย <Nice. S 1> แต่ว่าไว้ที่หลังและก็ดอกไม้บนเพด,ดานสมบูรณ์แบบแล้วรูปถ่ายสุดน่ารักของฉันด้วยมันน่ารักมากฉันรักมัน <Hey. S 1> มานนไลน์ริช <c oughs> ี่อ๋อเปนลับของฉันล <c oughs> องเพลงกับฉันสิลองด้วยกัน <c oughs> บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์บ้านหลังนีเธอชอบมากที่สุด